รีวิวไข่ปลาวาฬไม่ใช่นะครับ ไขปลาวาฬนะครับ ครีมทาหนัง สวัสดีครับ JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ ก็ผมสั่งไขปลาวาฬนะครับ เป็นครีมที่ใช้ถนอมหนังนะ ใช้ทาหนังนะครับ ช่วยรักษาหนังกลุ่มหนัง oil หนังฟอกฝาด หนัง antique ให้นุ่มเงา และป้องกันน้ำ กรณีที่น้ำกระเด็นใส่นะครับ ยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ปรับสภาพหนังที่ขาดการดูแลให้กลับมาดีขึ้น ก็ทำไมผมเลือกยี่ห้อนี้นะครับ คือมันถูกที่สุดในท้องตลาด ก็คือตอนแรกไปดูยี่ห้อแซฟไฟมั้งอ่านยี่ป่ะไม่รู้นะครับ มันกระปุกหนึ่งเนี่ย700กว่าบาทนะครับ อันนี้กระปุก 99 บาท มันก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ คือผมจะเอามาดูแลกระเป๋าตังค์ผมหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ยี่ห้อ Redmoon นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์แบรนด์ของญี่ปุ่นนะ ก็ Made in Japan นะครับ ก็เป็นกระเป๋าตังค์แนว biker นะครับ จริงๆมันจะมีแบบยาวๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะร้อยโซ่ร้อยอะไรได้นะ ไว้ติดกับหูกางเกง เวลาใส่จะได้ไม่โดนฉกกระเป๋า ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาทาดูนะว่ามันจะสวยงามไหม เพิ่งซื้อมาเลยนะครับเนี่ย สดๆร้อนๆนะฮะ ก็เดี๋ยวดม นี่มัน Wax ชัดๆ <laughs> ไม่รู้นะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือเขาบอกไขปลาวาฬมันคือทำมาจากอะไรผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้แล้วกัน ลองดูนะครับ เช็ดจากด้านในก่อนดีกว่าเนาะ แล้วเขาไม่ให้ฟองน้ำมาด้วยนะ ก็ลองดู นี่ฮะ โอ้ยเยอะไปป่ะ <laughs> นิดเดียวพอกันทีนิดนะฮะ ลองดูนะ นี่หนังกระดำกระด่างนะฮะ ลองวนดูนะก็กระดำกระด่างเหมือนเดิม <laughs> เอ้ย ยังไงเนี่ย ใช้ผ้าดีกว่าเนาะ น่าจะใช้ผ้าน่าจะดีกว่า นี่มันดูสักๆนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้ผ้าดีกว่านะ ก็คว้าไปเจอผ้าเช็ดแว่นตาเนาะ ก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าขนาดเช็ดแว่นตายังได้นะครับ ก็ไม่เคยใช้เลยนะ นี่นะ ลองดูนะฮะ จิ้มลงไปนะ อุ้ย เยอะไป ฮะ แล้วก็ลองวนดูนะ เอ้ย แต่ดูมันเนียนขึ้นนะ ดูมันแบบ ความรู้สึกคือแบบเนี้ยสาก อันนี้ดูแบบนุ่มเนียน หน้าลูบไล้ ลุ่มหลง โงหัวไม่ขึ้นนะ ก็ดูโอเคนะฮะ น่าจะเยอะไปนะ จริงมันน่าจะนิดเดียวพอนะครับ ก็ผมลองจากด้านในก่อนนะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าใช้ไปแล้วกระเป๋ามันจะพังไหมนะ <laughs> เดี๋ยวลองเช็ดให้มันแห้งดูก่อนนะครับ โอเคเอาด้านที่ไม่มีนะเช็ดให้แห้ง ก็ลองดูความแตกต่างของสองด้านนะ ด้านนี้มันดูมีเงา มี ราคีเอ้ยมีราศีขึ้นมาทันทีนะดูแบบเนี่ยดู นุ่มนุ่มเนียนอ่ะ ก็โอเคนะครับ กับ Wax หรือว่าไขปลาวาฬนะครับไขวาฬเนี่ยราคา 99 บาทของ Taywin นะครับเขารับรองว่าเป็นของแท้นะผมสั่งจาก Lazada นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านค้าไว้ด้านล่างก็จิ้มไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปขัดรองเท้าหนังผมด้วยเดี๋ยวตามไปขัดรองเท้าหนังกันดีกว่าครับ นี่นะครับก็เป็นรองเท้าที่ผมชอบนะมันใส่สบายดีครับใส่ไปเที่ยวไหนได้ดีนะฮัตป๊อปปี้นะครับ ก็ตอนนั้นซื้อลดราคานะ คู่นี้ราคาเต็มรู้สึกจะแบบ เกือบ 3,000 อ่ะ ตอนนั้นลดแบบครึ่งๆหรือ 60-70% น่ะเหลือประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับก็เลย ซื้อมานะ ไม่เคยขัดเลยนะตั้งแต่มีแต่ปัดฝุ่นอะไรอย่างนี้เนาะแต่เดี๋ยวจะ ใส่ไปต่างจังหวัดก็ มาลองถนอมมันบ้างนะสงสารมัน <laughs> มาโดนย่ำยีตลอดเวลานะไม่ดูแลกันเลยย่ำยีอย่างเดียว เอ้ย ดูความฉ่ำฮะมันแบบเฮ้ย เทียบนะ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ ใช้ดีเหมือนกันนะของ Taywin นะฮะ ก็แนะนำเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะก็ปกติก็ใช้แบบพวก Wax ขัดรองเท้าสีดำสีอะไรไปเลยอย่างเงี้ยแต่นี่มันเป็นแบบสีแบบ ได้กับทุกสีหนังมั้งถ้า ผมคาดคะเนไม่ผิดนะถือว่าโอเคนะครับสอบผ่านนะโอเคใช้ได้สอบผ่านครับนี่มาดู โอ้โห ยังกับรองเท้าใหม่ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชม JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระส่งท้ายกับรองเท้า